จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ผ้าทองต้องใส่ผ้าทอง มีใช่ไหม มีที่ตัด ค่ะณพระคันธกุฎี นะคะในเวสาลีค่ะ เรามาถวายเครื่องสักการะ ในการเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาในถิ่นอันประเสริฐนี้นะคะ นี่ค่ะ เครื่องสักการะ อันมีพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นพระสรีระคุณเป็นประธานค่ะ ในการถวายความนอบน้อมทุกครั้งคราวไป ค่ะส่วนพานเครื่องสักการะนี้ก็เช่นกันนะคะจะต้องมีคอยจัดประดับตกแต่งให้สมควรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ควรรับเครื่องบูชานะคะคงไม่มีใครควรรับเครื่องบูชายิ่งไปกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะเราทั้งหลายนั้นจึงมาเข้าเฝ้าทั้งดอกไม้ผ้าไหมแพรพันและของหอมค่ะค่ะ ตัด ผ้าก็คือตัดกิเลสอกุศลทั้งปวงนะคะ ให้สิ้นไปค่ะ ในสถานที่อันประณีตอันประเสริฐเหล่านี้ เราทั้งหลายร่วมกันร่วมมือร่วมใจในการถวายความนอบน้อม ตัดกิเลสอกุศลทั้งหลายทั้งปวง เพื่อเป็นปัจจัยแก่การเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานให้บังเกิดขึ้นค่ะ นี่ค่ะค่ะ เครื่องสักการะจะถวายไว้ในส่วนณถิ่นนี้ส่วนหนึ่งนะคะ พร้อมกันนั้นก็จะไปถวายในส่วนของ พระนางมหาประชาบดีโคตมีได้ทูลขอค่ะ นี่ค่ะ ถวายเครื่องสักการะที่เป็นกลิ่นหอม พี่นพค่ะ
ทีละคนก็ได้ค่ะคุณแม่ไม่เป็นไร
ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ กลิ่นหอม อ่ะ ค่ะ ถวายความนอบน้อมด้วยเสียงกล่าว ด้วยการบูชากลิ่นแห่งอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญา แด่พระรัตนตรัยอันเลิศค่ะ เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตังโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอา